ปลาช่อนราดน้ำจิ้มรสเด็ด สูตรแซ่บมาก นี่คือวัตถุดิบวันนี้ครับผม ไอช่อนสามตัว เดี๋ยวมันรอลุ้น มีเมนูอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ ล้างเรียบร้อย พร้อมทำเมนู ปลาเป็นหนึ่งก้อนเด้อครับ นี่ครับผม นึ่งก่อนครับ ปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มพร้อมครับผม นี่ ปลาช่อนราดน้ำจิ้มรสเด็ด สูตรแซ่บมาก อ๋อแก้มด้วยขิงครับผมพี่น้อง เบิ้งหน้าตา แซ่บๆน้ำกันเด้อครับ นี่ คุณนะสมุนไพร แยบกับขิงอ่อนๆครับผมมามาครับพี่น้อง สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผมวันนี้นำเสนอเมนูหนึ่งปลาช่อนสมุนไพรครับผม ก็คล้ายๆหนึ่งปลาช่อนนึ่งมะนาวนั่นแหละครับผมจะเพิ่มเข้ามาก็มีตะไคร้และขิงครับผมเป็นสมุนไพรมาแทรกครับผม กินกับไข่ต้มครับวันนี้ลืมไปซื้อเขาพี่น้อง เอาไข่ต้มมาห้องทองเพราะปลาค่อนข้างสิรสจัดมากครับผม พอใส่พริกขี้หนูแล้วก็พริกอ่า อย่างไรพริกแดงจินดาบ่ ผมหั่นสับหั่นหั่นใส่กัน แล้วแกมด้วยขิงครับผม มีขิง แล้วก็มะเขือพวงนิดหน่อยผมบ่มีผักแก้มครับ มามาครับผมมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ซิมเบิงก่อนครับ ช่อนนึ่งสมุนไพรหนึ่งบ่โดนนะครับนี่ผมหนึ่งแค่สิบกว่านาทีเอง ว่าทำลายผมกันแตก กินคู่กับขิงอ่อนครับผมนี่ คำแรกแหกหมาน น้ำจิ้มเด็ด น้ำจิ้มผมเฮ็ดเองครับผม มีกระเทียมตะไคร้ ปลาสดๆครับผม ปลาช่อนที่ผมตกมาเนี่ย กินคู่กับขิงดับกลิ่นคาวครับผม มีไข่ต้มมาแก้เผ็ดครับ ย่านดอกห่อนท้องครับ เพราะว่ารสชาติผมใส่พริกขี้หนูหลายน่าสิจัดจ้าน อืม เนื้อใบขึ้นไข่นิดหน่อย ปลาสดๆเนื้อที่หวานมากครับ น้ำราดแซ่บ เผ็ดเผ็ดพริกขี้หนูพริกขี้หนูปะทะกับขิงกระเทียม นักตกปลาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมนำเด้อครับว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอขอบคุณกำลังใจหลายๆครับผม เข้ามาให้กำลังใจกัน จัดจานแห้งครับผม ทั้งมือทั้งซ้อนมัน ส่วนใส่กัน แซ่บครับผม ไข่ ไข่ต้ม เดี๋ยวอาทิตย์นี้มีภารกิจ ตามล่าหาปลาช่อนไม่เห็ดปลาช่อนแดดเดียวครับ ด้วยเหยื่อกบกระโดดสารคาม คอนเทนต์ก็คือใส่เงียตัวเดียวครับ ใส่เงียตัวเดียวว่าสิได้ไปคอตักโตครับผม เงียที่ผมทำขึ้นมาเอง สำหรับฆ่าปลาช่อนโดยเฉพาะ เดี๋ยวถ้ามีปลาชะโดกับบ่เหลือครับผม ชะโดกับนายซอก เงียรุ่นนี้เหมาะมากกับปลาช่อนปลาชะโด เดี๋ยวจะรอติดตามเนี่ยครับว่าผม เนี่ยตัวเดียวผมจะตกปลาช่อนได้จักตัว อืมเผ็ดพี่น้อง พริกขี้หนูปะทะ ขิง จิตจานแห้ง อืม จิต หนึ่งแบบเนื้อหวานๆเอาไข่กระเลียนลงมันอย่างมัน เขมือบซะเลยนี่ แก่เผ็ดครับ อืมสามตัว ใส่สวยๆครับ นักตกปลาก่อน แล้วเราก็จะมีแต่เมนูปลาแล้วมาฝากพี่น้อง จะเฝ้าเบื่อนักตกปลาเด้อครับ เมนูเพื่อสุขภาพครับ อืม ได้เรื่องแล้วเอา พริกแดงจึงคืน ขิงใส่ไปครับผม เผ็ดครับ ไข่ครับนะ ไข่คือทรงบ่ค่อยสุกเนาะบัดนี้เนาะ ไข่เป็น ไข่เป็นบ่ค่อยสุกปานใดครับ แต่ผมนึ่งอะอยู่แป๊บเดียวนะครับ ผมย่านมันเปื่อยเบิด แต่ไข่ไข่มันอยู่ข้างในมันเลยค่อนข้างสิไอ้นั่น เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวตัวหนึ่งครับผม อยู่มาเบิดครับ กัดเข้าปากกับของ ถ้าสิเฮ็ดขั้นตอนเฮ็ดเฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ดหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับผมก็ บ่มีเวลาสิเฮ็ดครับผมบ่มีคนซอยถือเฮ็ดนู่นนี่นั่น ก็เลยเฮ็ดแล้วเป็นลักษณะนี้ครับผม ไข่เต็มปาก คลิปนี้ นักตกปลาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรค ร้าย ที่กำลังระบาดอยู่เสมอนี้ครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับผม